ลูกทุ่งไอดอลทุกคนคงทราบอยู่แล้วว่าเราต้องการคนที่ครบ ไม่ใช่แค่ ร้องเพลงดีแล้วจะรอด เราดูภาพรวมทั้งหมดเลย รูปร่างหน้าตา เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขามองหาเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เป็นตัวบ่งชี้ว่าหล่อแล้วจะเป็น The Winner คนที่เป็น The Winner อาจจะไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเก่งที่สุดแต่โคตรดูดีเลย
โอ้ยพี่ เป็นอะไรของพี่เนี่ย
นอนไม่หลับอะดิ ไม่รู้เป็นอะไรตอนนี้ร่างกายคือเพลียแล้วก็เหนื่อยมากๆอยากนอนหลับมาก ทั้งอาบน้ำแล้วที่ดู ผ้าปูที่นอนนะก็เรียบแล้วก็ลื่น แต่พี่ก็ยังนอนไม่หลับพี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
พี่มันโคตรย้อนแย้งเลยว่ะพี่คือพี่ทั้งเหนื่อยพี่ทั้งเพลีย ทำไมพี่ถึงนอนไม่หลับ
คือพยายามหลับแล้วพยายามข่มตานอนแล้วแต่มันนอนไม่หลับเออนี่ก็เหนื่อยมากๆ
พี่ไปแอบกินกาแฟมาหรือเปล่าเอาดี
ๆเออว่ะ สองแก้ว ก็คลาสเรียนเต้นแหละมันร้อนอะเนาะแล้วจะเอายังไงเดี๋ยวคือตอนนี้พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าแล้วตอนนี้มันนอนไม่หลับอยากนอนมากๆเลย
เออพี่ ผมมีวิธีนะ
ยังไง
คือถ้าพี่อยากหลับนะพี่ก็แค่พลิกผ้ามาด้านนี้
พลิกมาด้านนี้
ใช่ด้านนี้แต่ถ้าพี่อยากตื่นนะพี่ก็แค่พลิกมาด้านนี้เออ
เฮ้ยผ้าห่มมันมีสองลายนี่หว่าใช่เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเออ
ถ้าพี่อยากหลับใช่ไหมนี่ผมจะทำให้ดู
อ่ะ
พี่ก็แค่พลิกผ้ามาด้านนี้ พี่ก็จะหลับไปเลย อืม
เฮ้ย ตา เฮ้ย ตา เฮ้ย ตา
ครับ
หลับง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่มันหลับง่ายแบบนี้เลยถ้าพี่อยากตื่นพี่ก็พลิกมาด้านนี้
ถ้าอยากหลับก็พลิกด้านนี้
ใช่พลิกมาด้านนี้
อยากหลับอยากหลับบ้างอยากหลับบ้าง
เออหลับครับผม อ่ะแล้วพี่อยากตื่นอันนี้ตื่นแล้วนะอันนี้อยากหลับใช่ไหมอันนี้อยากหลับอยากหลับ เอาตื่นเอาหลับเอาตื่นเอาหลับเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอแล้ว ตอนนี้อยากหลับพี่อยากหลับไม่ต้องพลิกให้ตื่นแล้วนะ
โอเคครับ
หลับอย่างเดียว
เอาแค่หลับเนาะ
เอาด้านนี้
ใช่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้อ่ะดอนอนพี่นอนเลยนะครับ อืมเด็กน้อยเด็กน้อยครับ
ต้องบอกเลยว่าอย่าคาดหวังและจะไม่ผิดหวัง
เรื่องเสน่ห์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมก็มีนะ
ทำไมต้องโชว์เหมือนแบบว่าเราจะไปออกคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างที่มันใหญ่มาก
ๆเรื่องร้องไม่กลัวเลยกลัวเรื่องเต้นที่สุดเลยครับ
ใครผิดพลาดก็ตัดออก ทุกอย่างมันเป็นเกมพี่
เฮ้ย ไหวดีเฮ้ยแค่นี้เอง
มาอย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลฮะ
ท่อนแรก ท่อนแรกคือดนตรีมันแบบว่ามันจะเร็วอ่ะท่อนแรกมาเริ่มท่อนแรก ใครจะขึ้นท่อนแรก
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักร
ต้องเป็นคนที่แบบว่า
ให้เกียรติพี่เมย์
แน่น
จริงๆอ่ะท่อนนี้อยากให้ได้แบบว่า power แบบดีๆเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นท่อนเปิดหัวใช่ป่ะ
ขึ้นมาแบบว่าอยากให้อยากให้
เฮ้ย
อยากความรู้สึกอยากให้คนนั้นมีความมั่นใจมากที่สุดอะขึ้นมาต้องมั่นใจเลยผมผมเสนอพี่แมนนะ
คืออย่างพี่แมนชัดเลยเสียงเขาขนาดนั้นนะก็ต้องเป็นพี่แมนแหละถ้าพูดถึงเรื่องเสียง
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันเย้ายวน
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
ความรู้สึกแรกที่ได้เพลงนี้เลยก็โอ้โหรู้สึกดีมากรู้สึกดีแบบเฮ้ยเพลงเพลงเราชอบเลยเราชอบแล้วแบบว่าเฮ้ยพี่ก๊อตอ่ะ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนี่เราประสานไม่ได้ไง
ไม่ได้พี่ไม่ได้ใช่ป่ะไม่ได้
พอรับไปเลย
ถ้าถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
เธอลอยนวล
พี่แมนพี่แมนลองร้องพี่แมนลองร้องเสียงเสียงปกติอย่าปล่อยให้หนึ่งซ้ำ
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
สวัสดีครับสวัสดีครับโจทย์เพลง Dance นะ อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลเกิดทันอยู่แล้วพวกเรา โอเคนะโอเคคุ้นคุ้นเพลงนี้นะคุ้นอยู่นะเราแบ่งท่อนกันยังแบ่งท่อนกันไหมประมาณนึงเนาะช่วยกันแบ่งเนาะโอเคอ่าขอเพลงขอเพลงเลย
อ่ะ come on baby
ไอ้อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลอะไรก็ว่าไปอ่ะอะไรอ่ะ
Let's go อ่ะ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  Check it out check it out
ก็สำหรับเพลงอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนะครับต่างกับต้นฉบับก็คือแน่ๆเลยคือเรื่องดนตรี ซึ่งพลิกมาเลยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอย่างเงี้ยครับ
ประพันธ์สังขารทองหล่อนอ่อนแอนอรชรตอนยิ้มนิ่มนวล
ส่วนสูงสูงพอสมควรผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย
ซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายเธอเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
พร้อมกันได้ อ่าพร้อมกันได้
ในส่วนของท่อนเพลงอย่างเงี้ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าเหมาะสมตามที่เราแบ่งมาแล้วครับ
ดีครับดีครับเรียกพี่ลุงก็ได้นะ <laughs> พี่ลุงก็ได้จะได้เป็นกันเองหน่อยนะครับผมนะครับวันนี้โจทย์เพลงอะไรฮะโจทย์เพลงอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลต้องยืนนะลูกต้องยืนนะเวลาร้องอ่ายืนก็ได้ยืนเลยยืนเลย
รูปพรรณสันธานของหล่อนอ่อนแอนอรชรนิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล
ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวน สร้างความปั่นป่วน ให้มวลหมู่ชาย
ซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
นะมีมีน้องอะไรนะเนี่ยคนเนี้ย
มอสครับ
หวานไปหน่อยมอสหวานไปหน่อยออกหวานไปหน่อยมอสหวานไปหน่อยนะ
ส่วนสูง
เออส่วนสูงใช่ไหม
ของน้องมอสส่วนสูงครับ
เออให้มันให้มันดิบๆกันนี้หน่อย
การร้องเนี่ยผมว่าน้อง น้องมอสน้องมอสยังค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในเรื่องของการร้องนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองทั้งๆที่น้องมีเสียงที่แบบมีเสน่ห์มาก
ๆแมนนี่พลังดีแมนนะ แมนพลังดี อันนี้ก็อันนี้ก็เอื้อนเยอะ พยายามพยายามอย่าเอื้อน สับๆไปเลยเอื้อนเอื้อนได้นิดหน่อยอ่ะ
แก้แค้น
อ่ะแก้แค้น
กรรมการติดอะไรเรื่องร้องเพลงมอสเขียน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 ใส่สมุดโน้ต
ก็ประมาณนี้ลูกไม่มีอะไรเพลงอ่ะ นะครับมันจะยากตรงตรงตรงแรปตรงอะไรนี่แหละ นะครับเอาให้มันสนุกเอาให้มันโยโย ออกลูกโย เออ
เป็นการทำดนตรีใหม่ใช่ไหมครับมันก็ทำให้ความยากของจังหวะมากขึ้น
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อน
เขาหลอกผมจนใจร้าวร้อนเขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้าย
ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย
ไม่น่าเชื่อว่า เอ่อ ข้าวโอ๊ตใช่ไหมคนนี้ จะแม่นจังหวะมากกว่าคนอื่นเขาทั้งหมดเลยนะ จังหวะดีมาก พวกเธอฟังก็คงจะรู้
น้องข้าวโอ๊ตน้องเป็นคนที่ ฟังจังหวะเพลงขาด แบ่งท่อนเพลงขาด มากๆเลย
ชื่ออะไรนะ
มอสครับ
มอสน้องมอสเสียงเบาไปนิดหนึ่งต้องเพิ่มพลังขึ้นมานิดหนึ่งส่วนต้า มันเหมือนกับ เดินแล้วแบบระวังอ่ะ ไม่เอาอย่างนี้
ของผมก็จะเป็นในเรื่องของสัดส่วนจังหวะนะที่ต้องปรับอะไรเงี้ยนะครับ
เจมเนี่ยไม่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 น่ามีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าขอความกระชับมากกว่านี้ ในการร้องเวลาร้องคู่ พยายามต้องต้องหนูต้องเข้าใจกันให้ได้นะว่าใครเอื้อนขนาดไหนเท่าไหร่ เวลาเราร้องเดียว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 มาดีหมดแล้วมาตกมาตายตอนคู่นี่แม่งน่าเสียดายมากเลย เข้าใจปะ
คำว่าทีม มันคือทั้งหมดไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งจะต้องโดดเด่นกว่าใครเรามาพร้อมกัน เราก็ต้องไปพร้อมกัน
รูปพรรณสันธานนครหล่อนอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล
ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวน สร้างความปั่นป่วน ให้มวลหมู่ชาย
ซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ปิดอืมปิดอืม
ปิดประ
ปิดประกาศปิดปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นักแม่นักรัก
มันห้อยโปรดระวัง
โปรด ต้องเป็นยังไงครับ
โปรดมันโปรดไปเลยไม่ต้องไปโปรดเขาหลอกผมเขาหลอกผม
เขาหลอกผม
จนใจร้าวรอนเขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอนชัด
แก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอ
ชาย
ชาย
อย่าชาย
ชาย
เพื่อนชาย
เพื่อนชาย
ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่า
จะรีบทำไม ส่วนสูงสูงพอสมควร
ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายหายใจ
อืม
หายใจ
น้องเป็นคนแบบขยันนะมันแบบมุมานะมันจดทุกคำที่ทุกคนบอกอ่ะผมก็งงว่าโอ้โหมึงโคตรแบบว่าไม่ได้จดไปทำไม
รูปพรรณ
สันธานนครหลอนเอาชัดๆดิลูกไม่ต้องเอื้อนไม่ต้องอะไรไม่ต้องเก๊กหล่อทั้งสิ้นเอาก๊อตออกไปให้หมด เจมเราคือเจม
สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือการที่ผมจะทำให้พีทำให้ทีมเนี่ยโดนตัดคะแนนและแพ้
Three five six seven and ย่อครับย่อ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 ผลักพื้นขึ้นมา เออ เยง แอนลงมาช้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 าครับพร้อมนะครับวิ่งนะครับเพลงสามสี่ป้ายวิ่งเลย
ครูโจ้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าแค่แบบออกกำลังกายแอโรบิกธรรมดาแต่เขาเหมือนใส่ท่าเต้นหรือใส่บุคลิกใส่เสน่ห์ใส่ท่าโพสหลายๆอย่างรวมไปอยู่ในนั้นด้วยมันก็เหมือนให้เราเอาตรงนั้นอะมาปรับใช้
ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ
อยู่ไกลแค่ไหน ไม่ลืมเสน่ห์ผู้สาวเซกา ว่าเพื่อนสาวในโจกโลกฟ้า หากสาวเซกา จังหวัดบึงกาฬ
ป่าเวณีฮีทอยของเฮามี คือวิธีลำกาแดนลานนา
เราทำงานเป็นทีม ทุกคนต้องฟังครู คือถ้ามีอะไรยกมือถามไม่เข้าใจยกมือถาม แต่ว่าห้ามคิดเองแล้วก็ห้ามถามเพื่อน ครูอยู่นี่ถามครู มีอะไรถามนะ แล้วก็ไม่ต้องเกรงเป็นกันเองเป็นกันเองชิลๆสบายๆ แต่ว่าเรื่องความสามัคคีสำคัญมาก เพราะเราต้องทำงานกันเป็นทีม ไม่ใช่แค่กับครูนะกับพวกเราด้วย เฉียงสี่สิบห้าองศาด้านนี้ ถือปืน ห้า หก เจ็ด แปดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เข้าบ้านแล้วก็อยู่ๆมาเต้นตาม pattern แล้วแบบโคตรเท่เลยยิงปืนแบบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ รู้ว่าเราเป็นยังไง เราแบบมันดูไม่แข็งแรงมันต้องหนักแน่นด้วย
มีความกังวล มีความเครียดนิดหน่อยครับแต่ว่า ตอนนี้ก็คือว่ากำลังแบบ ปลดปล่อยออกมาครับ
ห้า หก เจ็ด แปดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาใหม่อีกรอบนึงเร็วตั้งสติ ห้า แก้แค้นในที่เพื่อนชายเธอเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวลสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด pattern อะไร ไม่ก่อนรูปพรรณ
ไม่เดินเดินสาว
เอาใหม่ฟัง
ด้วยด้วยความที่ว่าไม่เคยเต้นมาก่อน แล้วมันต้องมาจำ blocking จำ pattern ยืนตรงนี้ เต้นท่านี้ มันเลยทำให้ในหัวมึนๆหน่อยนึง
ทุกคนครูขอเอาช้าๆนะ ลองช้าๆนะเราไปพร้อมกันห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งดู pattern ครับ ทุกคนดู pattern ครับ เรามีคนข้างหน้าให้ดู อย่าให้เขาบังเรา เอาไหมตอนนี้ pattern แมนเป็นคนที่ผิด pattern ชอบไปซ้อมคนอื่น อย่าลืม
ผมไม่เคยเต้นมาก่อนเลยมึนมากแล้วก็คือทำไม่ได้เลยคือแบบบอกตัวเลยทำไม่ได้เลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สองปิดแล้ว
เรื่องเต้นก็มีกังวลมันเห็นได้ชัดเพราะว่ามอสออกอารมณ์พี่ออกทัศสีหน้า
พร้อมนะครับ ตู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 พร้อมนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
รูปพรรณสันธานนะของหล่อนอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควรผิวพอมาในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย
ซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
เออนี่อย่าเพิ่งหนึ่ง ห้าหกเจ็ดไป
หนึ่งสอง
แม่น้องอีก
ผมนั้นยังฝัน ยังรักยังอะไรในบทรักอันเย้ายวน
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเลือลายบอกให้รู้
ว่าอันตรายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืมอ่าโอเคหลบมือก่อน มันยับดีจังเลยอ่ะมันเป็นแบบว่า คอนเสิร์ตของศิลปินที่ชนะแล้วอ่ะ เข้าใจไหม คือตอนนี้เราทำแบบของยากของยากให้น้อง น้องชอบหรือเปล่าไม่รู้ถ้าทำได้ถ้าทำได้มันคือดีทำไม่ได้มันคือพังอ่ะ มันมีเส้นเส้นนิดเดียวเองนะลูก ดีมากแล้วได้คะแนนเยอะกับพังแล้วจบกัน เอาอันไหนกันแน่ข้อที่เสียมากๆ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 จนหาคะแนนให้ไม่ได้คือ inner พังหมดเลย พังจนนะ ครูไม่มีคะแนนให้เลยนะทีมเนี้ย จริงๆในเรื่องของเรื่องของการเต้นที่สมบูรณ์แบบหรือ blocking หรือ pattern อ่ะครูไม่มีเลย ครูไม่จะให้ยังไงแต่ครูรู้ว่าอนาคตมันจะดีอ่ะ คือรู้ว่ามันยาก มันได้ของยาก มันขึ้นอยู่กับพวกเราหกคนจะสู้หรือเปล่าจะคว้ามันไว้ไหม
ทุกอย่างมันกดดันไปหมดเลย ร้องเพลงเราก็โดนติด้วยเต้นเราก็ยังเต้นไม่ได้อะไรเนี่ยมันกดดันไปเลยทำรู้สึกว่าเฮ้ย มันกดดันจังอยากกลับบ้านจัง
ห้าหกเจ็ดไป
ประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อน
เขาหลอก
ผิดด้านเอาใหม่อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง อ่าอ่า ห้า ห้าหกเจ็ดไป
ประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นักแม่นักรักเนื้ออ่อน
ค้างไว้
เขาหลอกผมจนใจร้าวร้อนเขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอน
เอาใหม่ เพื่อนลืม อีกรอบหนึ่งเร็วๆกระตือรือร้นให้ดีวันนี้
เครียดมากต้องเต้นด้วยมูฟด้วยและต้องจำท่อนที่เราร้องอีก
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองเอาใหม่ กลับไป ทำไมวันนี้มันดูไม่มีชีวิตชีวาวะ วิดพื้นเลยคนละสิบห้าทีไป พร้อมกันทีมเวิร์กพร้อมกันห้าหกเจ็ดไปนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอนนี้ทุกคนก็เหมือนใจห่อเหี่ยวอะพี่เพราะว่าทีมของทุกคนอะเขาก็มีโดนติบ้างแต่เขาไม่ได้โดนติเยอะเออมัน fail แล้วมันก็เลยเหมือนท้ออะ
ตั้งสติวันนี้ขอแบบ happy ดิเมื่อวานเราทำได้นี่ต้องดีขึ้นดิ ห้าพร้อมนะ ผิวพม่า ห้าหกเจ็ดไป
ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย
ซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ไปแอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาไหม ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลปล่อยความกังวลออกไป ไปอยู่คลาสอะไรมาเมื่อเช้าเรียนคลาสอะไรก็แล้วแต่ปล่อยความกังวลของคลาสนั้นออกไป เราใส่ใจและอยู่กับมันที่นี่
ตอนนี้มอสมีความรู้สึกว่าทีมเราแบบว่า ยังไม่มีความเป็นทีมมากพอเหมือนทีมอื่น มันเหมือนว่าเขาอะทำงานเป็นทีมแบบดูรู้อะแต่ของเราอะเป็นทีมนะแต่ว่าเหมือนไม่ใช่เป็นทีม
ครับ
ดูเหมือนเตรียมพร้อมมากเลยเป็นไงคะสอนเต้นยากไหม
ผมว่ายากไหมก็ยากครับ
ยากแต่ว่าไม่เกินไม่ยากเกินความสามารถใช่ครับ
อยากเห็นแล้วแหละ อยากเห็นแล้ว
ดีดีดีเนาะเพลงมาเลยไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
แต่ว่าขอแบบ
จริงจัง
จริงจังเหมือน
จริงจังจริงจังเหมือนอยู่บนเวทีนะลูกนะ
คนไว้ใจกันนะครับมองตากันไว้มองตากันไว้ไว้ใจกันไว้ใจกันนะ สามสู้ไหมครับ
สู้
หน้าที่ตัวเองนะเต็มที่นะ
เล่นหูเล่นตาเต็มที่นะมาโอเคครับ
อยากรู้ว่ากระซิบอะไรกัน
เรามาร้อง เล่นๆเบาๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ติด เอาแม่งให้เต็มเสียงไปเลยวันจริงแม่งเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่แต่วันนี้เราซ้อมเลยแล้วแบบถ้าเรามาทำเล่นๆอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมล่ะเงี้ย
Music เจ็บก่อนนะคะ
รูปพันธ์สันธานของหลอดอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความผ่อนปวนให้มวลหมู่ชาย
ซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันยาวอยู่ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแน่ใจทางด่วนช่างเรรวนเลือลาย
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
คืออันเนี้ยหนูหนูชอบนะ คือพี่ชอบมากๆตรงที่ว่าทุกคนมี eye contact แล้วก็อยู่กับเพลงตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีใครหลุดเลยนะคะ แล้วชอบตรงที่ว่าฉันหล่อ คือมันจะมีคำนี้ออกมาทุกทุกคำ
รู้สึกมั่นใจ
ใช่ ฉันหล่อเออ
ครับคุณบอกคุณบอกมั่นใจในการนำเสนอ
ถูก
นะ ไม่มีคะแนนนะฮะ ส่วนตัวส่วนตัวป้าเท่มากนะครับแสดงเท่แต่ว่าร้อง
เออ ตาเท ร้องติด
การเก็บรายละเอียด
นะลูกนะ
เออ
แม้อยากจะเอาเรือเข้าไปพายอยากจะเอาเรือเข้าไปพายปาก
อันตรายอีก แล้วยังเราก็จะมีหวานมาด้วย
เจมดีนะ
เจมแน่น
นะดีไหม
ถือว่าดีเสียง
แน่นไปหมดเลยเจมแน่น
เออ
คือคือเจมเนี่ยน้ำหนักไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเต้น
ครับ
อันนี้ดี
ได้ได้
นะคะ
ภาพรวมดีค่ะไปเพิ่มการร้องแต่ละคนตามจุดนั้นๆค่ะ
ครับผม ปืนใหญ่ปืนใหญ่ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องการเต้น เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เราจะต้องไปพร้อมกัน เพราะคำว่า ทีมเวิร์ก
คุณผมขอเพลงรักครับ
ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อน
เขาหลอกผมจนใจร้าวรอน เขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อน จะมีพิษร้าย
แก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
สิ่งหนึ่งที่เห็นคือ เอ่อรวมๆเนี่ยเรื่องร้องไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพลงที่ร้องยากมาก ระวังเรื่องจังหวะให้ดีเขาโอ๊ตเป็นเป็นคนมีปัญหาเรื่องจังหวะและวิธีการใช้เสียงอันนี้พี่ก๊อตฝากเขาโอ๊ตเลยนะครับว่า วิธีการร้องเพลงเนี่ยเราไม่ต้อง ปั้นเสียงให้ใหญ่หรือปั้นเสียงให้กลม เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะร้องเพลงออกไปด้วยน้ำเสียงที่เราเป็นอยู่ โดยรวมๆพี่ไม่ได้ติดอะไรก็คือว่าแค่ไปแก้ในเรื่องของความย้อยๆออกไปหน่อยหนึ่งแล้วก็พวกนี้เวลาเขาให้ท่านี้แล้วมันมันต้องโป๊ะปั้งปั้งปั้งมันต้องแบบว่ามันต้องอยู่คมเลยนะ คืออย่าแบบอย่าอย่าอย่าไปอะไรอย่างนี้เยอะเพราะถ้าไปอย่างนี้ปั๊บมันมันไม่ค่อยเท่ละนะครับฝากไว้มีมีแค่นี้ทีมเนี้ยอื่นๆก็โอเค หลายคนที่พี่ไม่ได้คอมเมนต์คือไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ
ผมมองว่าตอนเนี้ย ทีมผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แทบจะไม่ขาดอะไรแล้ว
ถ้าเราหวังที่หนึ่งอ่ะมันต้องทำให้ได้
ความมุ่งมั่นของทุกคนมอดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
เอาตรงๆว่าพี่โอ๊ตไม่คิดว่าเราจะแพ้อะ
มันต้องทำได้สิคือทุกคนยังทำได้ทำไมเราทำไม่ได้อะ
ไม่กลัวทีมไหนเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่แล้วกันนะฮะแต่บอกเลยว่ากลุ่มสามไม่ตกแน่นอนครับผม